ยินดีต้อนรับทุกท่าน สู่ศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์ในวัด banpao พัฒนาความพร้อม น้อมคุณธรรม นำการศึกษา ภูมิปัญญาท้องถิ่น ศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์ในวัด banpao ตั้งอยู่ที่หมู่ 8 banpao ตำบลเหล่าเสือโก้ก อำเภอเหล่าเสือโก้ก จังหวัดอุบลราชธานี มีหมู่บ้านในเขตพื้นที่บริการจำนวนทั้งสิ้น 6 หมู่บ้าน นักเรียน 130 คน ครูผู้ดูแลเด็กจำนวน 7 คน ดังนี้ นางสุมาลัยบุญเลิศ หัวหน้าศูนย์ นายสุนันท์ใจเย็น นางเทียมจันทร์พิมพ์บุญมา นางจันทราใจเย็น นางนพมาศมลิวัน นางแสงอรุณสายตรง นางธิดาบุญเหลี่ยม วิสัยทัศน์ของเรา พัฒนาการสมวัย ริเริ่มสร้างสรรค์ ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ส่งเสริมการมีส่วนร่วม เน้นปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งสู่มาตรฐานการศึกษา ประวัติความเป็นมา ศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์ในวัด banpao ก่อตั้งเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2526 โดยพระครูสุนทรประชานุกูล เจ้าอาวาสวัด banpao ในขณะนั้น โดยท่านได้เล็งเห็นความสำคัญของเด็กและเยาวชน ที่ควรได้รับการเลี้ยงดู และมีโอกาสใกล้ชิดพระพุทธศาสนาตั้งแต่เยาว์วัย จึงได้ก่อสร้างศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์ในวัดขึ้น โดยการจัดทำผ้าป่าสามัคคีและชุมชน ร่วมบริจาคตามกำลังศรัทธา จึงก่อสร้างอาคารเรียนหลังปัจจุบัน สำเร็จเมื่อปีพุทธศักราช 2544 ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2551 ได้โอนมาสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าเสือโก้ก และได้มีการปรับปรุงพัฒนาอยู่เสมอ เพื่อให้ได้มาตรฐานศูนย์เด็กเล็กที่น่าอยู่ระดับดีมาก โดยดำเนินการอย่างต่อเนื่องจากปีพุทธศักราช 2549 จนถึงปัจจุบันดังนี้ ด้านการส่งเสริมสุขภาพ มีการตรวจสุขภาพนักเรียนประจำวันทุกวัน ตรวจสุขภาพฟันสม่ำเสมอ โดยครูและเจ้าหน้าที่ทันตสุขภาพ เด็กทุกคนได้แปรงฟันหลังอาหารกลางวันทุกวัน มีการชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง และแปลผลประจำทุก 3 เดือน ส่งต่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในรายที่พบปัญหา ด้านโภชนาการ ทางศูนย์ของเราได้ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก มีการจัดอาหารให้ครบทั้ง5หมู่ รับประทานอาหารเสริม ดื่มนมจืดทุกวัน ด้านการส่งเสริมพัฒนาการเด็ก เด็กทุกคนได้รับการประเมินพัฒนาการตามเกณฑ์อายุ โดยผู้ดูแลเด็กทุก6เดือน ทุกคนมีพัฒนาการเหมาะสมตามวัย มีอุปกรณ์ของเล่นส่งเสริมพัฒนาการเด็กที่เพียงพอ มีห้องสมุดสำหรับเด็กและครอบครัว หนังสือนิทานไว้ศึกษาหาความรู้ ผู้ดูแลเด็กเล่านิทานให้เด็กฟังทุกวัน ครูและผู้ปกครอง มีการเรียนรู้ร่วมกันอยู่เป็นประจำ มีการฝึกเด็กให้ออกกำลังกาย จัดกิจกรรมในภาคสนามทุกวัน จึงทำให้เด็กในศูนย์ของเรา มีร่างกายที่แข็งแรง มีพัฒนาการที่สมวัย มีคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงาม สดใสและร่าเริง ด้านบริการอาหารสะอาดปลอดภัย มีห้องครัวแยกเป็นสัดส่วน สถานที่ปรุงประกอบอาหาร สะอาดถูกสุขลักษณะ มีเครื่องกรองน้ำที่ได้มาตรฐานน้ำดื่มสะอาด อุปกรณ์และภาชนะใส่อาหาร มีความสะอาดปลอดภัย ผู้ประกอบอาหารมีสุขภาพดี แต่งกายสะอาด สุขภาพอนามัยสมบูรณ์แข็งแรง ด้านสิ่งแวดล้อมสะอาดปลอดภัย อาคารสถานที่มีความมั่นคงแข็งแรง มีรั้วรอบ ภายในอาคารมีแสงสว่าง และการระบายอากาศที่เพียงพอ มีการปรับปรุงสิ่งแวดล้อมให้สะอาด พื้นที่ใช้สอยสนามเด็กเล่น แยกเป็นสัดส่วน ปลอดภัยสำหรับเด็ก ห้องน้ำห้องส้วม สถานที่แปรงฟัน สะอาด ถูกสุขลักษณะ มีมุ้งลวดป้องกันแมลง และพาหะนำโรค ด้านความปลอดภัย มีอุปกรณ์ถังดับเพลิงพร้อมใช้งาน ตรวจสอบความพร้อมอยู่เป็นประจำ ด้านบุคลากร ทางศูนย์ของเรามีความตระหนัก ยึดเด็กผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง จัดแผนการเรียนการสอนให้สอดคล้องตามหลักสูตร มีสื่อการเรียนการสอนที่เพียงพอ ครูได้รับการตรวจสุขภาพประจำปีทุกปี ทุกคนมีร่างกายที่แข็งแรง สุขภาพจิตดี ได้รับการฝึกอบรมตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย และนำความรู้ที่ได้นำกลับมาปรับปรุงพัฒนาศูนย์ให้มีคุณภาพมาตรฐาน และเป็นที่ยอมรับของผู้ปกครองและชุมชนตลอดมา ด้านการมีส่วนร่วมของชุมชนและท้องถิ่น มีคณะกรรมการบริหารศูนย์ มีการประชุมร่วมกันอย่างสม่ำเสมอ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน มีการจัดกิจกรรมร่วมกันอยู่เป็นประจำ เช่น การจัดงานวันเด็กแห่งชาติ งานกีฬาประจำปี และวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา จากผลการปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่น โดยความร่วมมือของชุมชน จึงทำให้ศูนย์ของเราได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจมากมายดังนี้ ผ่านการประเมินรับรองศูนย์เด็กเล็กน่าอยู่ระดับดีมาก จากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเหล่าเสือโก้ก ปีพุทธศักราช 2549 รางวัลชนะเลิศศูนย์เด็กส่งเสริมทันตสุขภาพดีเด่น เครือข่ายโรงพยาบาล 50 พรรษามหาวชิราลงกรณ์ ประจำปีพุทธศักราช 2550 ผ่านการประเมิน 12 มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ปีพุทธศักราช 2551 รางวัลชนะเลิศการประกวดศูนย์เด็กดีเด่น ในด้านการป้องกันโรคไข้เลือดออกในระดับอำเภอ ปีพุทธศักราช 2551 รางวัลชนะเลิศศูนย์พัฒนาเด็กเล็กดีเด่น ระดับจังหวัดประเภทศูนย์ขนาดใหญ่ ของกรมการปกครองส่วนท้องถิ่น ประจำปีพุทธศักราช 2551 นางจันทราใจเย็น ได้รับการคัดเลือกเป็นผู้นำเครือข่ายผู้ดูแลเด็ก เพื่อการพัฒนาเด็กปฐมวัยระดับจังหวัด ปีพุทธศักราช 2551 รางวัลชนะเลิศศูนย์เด็กเล็กน่าอยู่ ระดับโซนสาธารณสุขที่ 1 ประจำปีพุทธศักราช 2552 รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับจังหวัด การประกวดศูนย์เด็กเล็กน่าอยู่ ปีพุทธศักราช 2552 นางสุมาลัยบุญเลิศ ได้รับการคัดเลือกเป็นผู้ดูแลเด็กดีเด่นระดับอำเภอ ประจำปีพุทธศักราช 2552 รางวัลชนะเลิศ ศูนย์เด็กเล็กน่าอยู่ ระดับโซนสาธารณสุขที่ 1 ประจำปีพุทธศักราช 2553 ท้ายนี้ รางวัลและความสำเร็จ และการดำเนินงานที่ผ่านมา จะสำเร็จไม่ได้ หากไม่ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานทุกภาคส่วน อาทิเช่น องค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าเสือโก้ก สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเหล่าเสือโก้ก ตลอดจนผู้นำชุมชน อาสาสมัครสาธารณสุขในพื้นที่ ผู้ปกครองและชาวบ้านที่มีส่วนร่วมในกิจกรรมของเราด้วยดีเสมอมา จึงขอขอบคุณมาณโอกาสนี้